เพียวอัจฉราพรเปิดใจล่าสุด ยิ่งพูดยิ่งเศร้า สาเหตุที่อยากลงแข่ง ชัชชุอรเล่าความจริงที่ไม่เคยบอกใคร ต้นเหตุที่ทำวอลเลย์บอลแพ้รวด สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับความเคลื่อนไหวทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 กลุ่ม 2 สัปดาห์ที่ 2 หลังจากที่ได้เดินทางสู่เขตพิเศษปกครองมาเก๊าประเทศจีนเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ โดยล่าสุดค่ะโค้ชยานะคะณัฐพลศรีสมุทรนาคหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลสาวไทยนำทีมนะคะ ลูกทีมค่ะฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกที่กาแล็กซี่อารีนาซึ่งเป็นสนามแข่งขันจริงที่มีความจุถึง 16,000 ที่นั่ง โดยเน้นไปที่การซ้อมรับบอลเพื่อเปิดบอลแรกให้เซตเตอร์ เซตให้ตัวตี จากนั้นนะคะเป็นการซ้อมระบบของทีมที่จะเล่นกับโดมินิกัน โดยใช้เวลาซ้อมประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที โดยโค้ชยานะคะได้กล่าวว่าการซ้อมครั้งนี้นักกีฬาจะได้ปรับสายตากับแสงไฟในสนาม ด้านผู้เล่นที่จะใช้ในเกมเจอโดมินิกันน่าจะต้องเลือกใช้ตามสถานการณ์ ส่วนสภาพร่างกายของเพียวอัจฉราพรคงยศก็เป็นที่น่าพอใจ ทั้งนี้นะคะเพียวอัจฉราพรเองก็ได้ออกมาเปิดใจนะคะ พร้อมเผยถึงเหตุผลว่าทำไมถึงอยากลงเล่นกับเพื่อนๆ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ายิ่งฟังก็ยิ่งเศร้าจริงๆค่ะ โดยเพียวอัจฉราพรได้ระบุว่า ก็ได้มาปรับตัวมันก็โชคดีตรงที่นี่เวลาห่างกับประเทศไทยแค่1ชั่วโมงเท่านั้น มันทำให้เราไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะมาก และการที่ได้เข้ามาในสนาม ก็ช่วยให้เราได้ปรับทั้งการตี การเซต และการรับเสิร์ฟ และเรื่องของสายตาด้วย สำหรับเกมนี้ส่วนตัวแล้วเรามีความกระหายที่อยากลงสนาม เวลาเราดูเพื่อนซ้อม เพื่อนแข่ง เราก็อยากเล่นกับเพื่อน ยิ่งปีนี้แมตช์แข่งมีน้อยมาก มันมีเวลาน้อยที่จะได้อยู่ด้วยกัน ก็เลยอยากลงแข่งร่วมกับเพื่อน นั่นก็หมายความว่าเพียวอัจฉราพรนะคะ ก็ได้สื่อเลยค่ะว่าอยากจะมีเวลาอยู่กับเพื่อนๆ เนื่องจากการแข่งขันในปีนี้นะคะ ที่จะได้รวมตัวกันนั้นค่อนข้างที่จะน้อย เลยอยากมีเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็อยากแข่งกันร่วมกับเพื่อนนั่นเองค่ะ และมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะสำหรับก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราจะเดินทางไปยังสนามที่ 2 มาเก๊าในศึก VNL2024 ค่ะ คุณบอยนายเอนเตอร์เทนนะคะ ก็ได้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งค่ะว่า 4 วันที่ผ่านมาเราปรับทีมกันยังไงบ้าง สิ่งที่เราคุยกันในเรื่องของการประสานงาน การไว้เนื้อเชื่อใจในทีม ความเป็นทีมเวิร์ก หลังจากที่แพ้รวดมา 4 นัดนะคะ ในสนามที่ 1 ซึ่งบุ๋มบิ๋มชัชชุอรนะคะ ได้ตอบถึงประเด็นดังกล่าวนี้เลยค่ะว่า ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้เราพยายามทำหน้าที่ของตัวเองมากเกินไป เราต่างคนต่างเล่น ต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แต่มาถึงตอนนี้เราคุยกันในทีมว่า เธอไม่ต้องทำงานหนักขนาดนั้นคนเดียว เรามาพยายามไปด้วยกันดีกว่า เช่นเดียวกับกัปตันแนนทัดดาวนะคะว่าเราคุยกันเรื่องความเข้าใจความเป็นทีมแล้ว ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าในเกมที่ผ่านมาค่ะ ในสนามแรกนั้นก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าในทีมค่ะยังไม่มีความเป็นระบบทีมเลยค่ะ เหมือนต่างคนต่างเล่นอย่างที่บุ๋มบิ๋มได้กล่าวมาจริงๆ ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าในสนามที่ 2 นี้ ระบบทีมของเรานะคะจะเป็นอย่างไรจะมีการพัฒนาดีขึ้นหรือไม่ก็คงต้องมารอติดตามรอชมรอเชียร์กันค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ส่งแรงเชียร์แรงใจตบยางสาวไทยเพื่อเอาชนะสาธารณรัฐโดมินิกัน ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนัดเปิดสนามรอบแรกสัปดาห์ที่ 2 กลุ่ม 3 เพื่อ 1 นะคะ เป็นการฉลองชัยชนะของไทยนัดแรกในเนชั่นลีก 2024 2 เป็นชัยชนะครั้งแรกเหนือโดมินิกันในประวัติศาสตร์การแข่งขันเนชั่นลีกที่เคยเจอกันเนชั่นลีกครั้งแรกในปี 2018 โดมินิกันนะคะ ชนะสาวไทยไป 3-0 เซต ปี 2019 โดมินิกันชนะไป 3-2 เซต ปี 2021 โดมินิกันชนะไป 3-0 เซต ปี 2022 โดมินิกันชนะไป 3-1 เซต ปี 2023 ไม่ได้เจอกันค่ะ อย่างไรก็ตามสาวไทยนะคะ ก็เคยเอาชนะโดมินิกันมาเช่นกัน เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2012 ตบลูกยางสาวไทยสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเอาชนะโดมินิกันได้เป็นครั้งแรก 3-0 เซต ณ สนามเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น สมัยโค้ชออสเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน และล่าสุดศึกชิงแชมป์โลกปี 2022 ไทยชนะโดมินิกันได้เป็นครั้งแรกนะคะ ในรอบแรกเลยค่ะ 3-2 เซต 3 นะคะ ถ้าสาวไทยชนะไม่ว่าจะสกอร์ไหนก็ตาม คะแนนสะสมอันดับโลกจะเพิ่มขึ้น 10 3-0 เซตเท่ากับ 15.2 3-1 เซตเท่ากับ 12.7 3-2 เซตเท่ากับ 10.2 แต่ถ้าสาวไทยแพ้ 3 เซตรวด คะแนนจะลดลง 4.0 1-3 เซต 2.3 และ 2-3 เซต 0.01 4 นะคะ ถ้าสาวไทยชนะโดมินิกันไม่ว่าสกอร์ไหนก็ตาม จะได้กลับไปอยู่อันดับ 13 ของโลกเช่นเดิม ตอนนี้นะคะ ไทยรั้งอันดับ 14 ของโลกมี 199.90 คะแนน ในขณะที่อันดับ 13 ของโลกก็คือเบลเยียม ซึ่งไม่ได้ร่วมการแข่งขันเนชั่นลีกในปีนี้มี 203.29 คะแนนค่ะ โดยไทยนะคะจะแข่งขันกับโดมินิกันในเวลา 15 นาฬิกานะคะ ในวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 อย่างไรก็ตามนะคะ ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันด้วยนะคะ เพื่อคว้าชัยชนะในนัดแรก ซึ่งแอดก็คิดว่าสาวไทยของเราค่ะต้องทำอย่างเต็มที่แน่นอน และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลา 15 นาฬิกาอย่าลืมมาร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ